ดูสีเทปดีๆ ก่อนกดแลก ตั้งสติ อย่ามือไว ตอนแลกเทปให้เลือกเทปสีรุ้ง ไม่ใช่สีดำหรือเทา อุตส่าห์ฟาร์มโพลีโครมมาอย่างยากลำบาก เลือดตาแทบกระเด็น แต่มาตกม้าตายกับการซื้อเทปในการเปิดกาชาผิดตู้ มันจะนั่งเศร้าเอานะ ใครเคยมือไวบอกเลยแทบจะลบเกมทิ้ง ซึมเป็นเดือน วัสดุของอัพตัวละครและ W Engine ย่อยเป็นอันเล็กได้ เพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่ชินกับระบบช่วยเหลือเกมที่สะดวกสบาย นั่นคือเมื่อเราเจอกรณีที่ของอัพขั้นระดับต่ำมีจำนวนไม่พอ ไม่ต้องฟาร์มใหม่นะครับ กดปุ่มแปลงเพื่อรับได้เลย แล้ว pop-up จะเด้งขึ้นมาให้กดแปลงจากวัสดุที่ระดับสูงกว่าแบบนี้ ถ้าต้องการก็กดไปเลย มันจะอัพขั้นให้ กรณีของอัพขั้นตัวละครก็เช่นกัน แล้วถ้าอยากรู้ว่าแต่ละขั้นใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ มันจะมีรูปเครื่องหมายตกใจอยู่ กดเข้าไปแล้วมันจะบอกทุกระดับเลยครับ จัดทีมล่วงหน้าได้ บางครั้งไม่ต้องไปเซตใหม่ตลอดที่เข้าดัน กด ESC ขึ้นมา แล้วกดจัดทีมสำรวจ ซ้ายล่างจะมีปุ่มจัดทีมล่วงหน้า หน้าจอจะแสดง 6 ทีม แต่จริงๆ แล้วจัดได้ทั้งหมด 10 ทีม มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ถ้าต้องการจัดเซตทีมไว้ กดเลือกสล็อตหนึ่งแล้วกดปุ่ม select ให้ขึ้นเช็คถูก แล้วกดไปที่ช่องตัวละคร จากนั้นจัดทีมตามอัธยาศัย เมื่อจัดเสร็จแล้วกด select ทางขวาก็เป็นอันเสร็จ พร้อมลุย อย่าลืมลง Hollow Zero ทุกสัปดาห์ เพื่อรับของเล็กๆ น้อยๆ แต่รับทุกอาทิตย์ รวมๆ ก็เยอะอยู่นะเพื่อนๆ โพลีโครมหรือเกมกาชาอื่นๆ ที่ชอบเรียกว่าเพชรจนติดปากก็ได้จากโหมดนี้แหละทุกสัปดาห์ และในทุกๆ การลง Hollow เราจะได้ C Merit ขอเรียกชิปสามเหลี่ยมแล้วกัน ออกเสียงยากชิบหาย เอาไปแลกเงินได้ อาทิตย์หนึ่งน่าจะฟาร์มได้สูงสุดประมาณ 2,000 อันมั้งถ้าขยัน โดยทุกๆ การลงจบ 1 รอบ เราจะการันตีได้ชิปสามเหลี่ยมแน่ๆ ประมาณ 330 อัน และมีเลเวลความคืบหน้าการสำรวจแล้วได้ของเพิ่มเติมอีกด้วยนะ อย่าลืมอัพเสริมพลังนักสำรวจด้วย เพื่อความง่ายต่อการลง Hollow ระดับที่ควรลงไม่ควรยากเกินไป และเพื่อความรวดเร็วไม่ต้องกดเพิ่มการตื่นตัวของอีเทอร์ และเอาตัวละครที่โชว์ 3 ตัวที่จะสุ่มทุกอาทิตย์มาอยู่ในทีมด้วยตัวไหนก็ได้ เพื่อให้ของรางวัลประจำสัปดาห์ได้ครบในการเล่นรอบเดียว 8,000 แต้มสำหรับคนรีบ ไม่ต้องลงเก็บชิปสามเหลี่ยมก็ได้ถ้าไม่มีเวลาเล่นเยอะ แต่อย่างน้อยก็มาลง Hollow อาทิตย์ละครั้งเอาโพลีโครม 160 แต้มก็ยังดีได้เทปหนึ่งหมุนเลยนา ผมจะไหวไหมพี่ ไม่ต้องห่วงในโหมดนี้มีตัวยืมสุดทรงพลังให้เลือกใช้สลับผ่านด่านได้สบายๆหลายตัว ไม่ต้องเปิดกาชาก็เล่นได้ ตัวไหนที่โหมดนี้มีให้ยืม หรือเรามีใน ID แต่เรายังปั้นไม่เสร็จหรือไม่ได้ปั้น เกมก็จะปั้นให้พอใช้งานได้เลยทั้งดิสทั้งเลเวลทั้ง W Engine ในโหมดนี้ด้วยระบบปรับความแข็งแกร่งเนี่ยลูกพี่แอนตันผมไม่ได้ปั้นนะไม่ได้อยู่ในรายชื่อตัวยืมในโหมดนี้ด้วยของ skill มาอย่างครบถือว่าใจดีมากๆเกร็ดเล็กน้อย ตอนลง Hollow จะมีโอกาสสุ่มเจอรอยแยกมิติที่ชื่อว่าเสียงลึกลับ มันจะให้ชิปสามเหลี่ยม 225 แต้มกับเพื่อนๆ เพิ่มเติมด้วยนะทำให้เก็บได้ไวขึ้นในแต่ละรอบมากๆ คลิปฉบับเต็มอยู่ใน YouTube นะครับเพื่อนๆ